Look good, baby.
My list I got to work through.
<laughs> So all your work, yeah? What you have to do today?
They made those signs there, but they're shit.
Okay.
So you've got to make sure you fix it properly.
<laughs> Baby shark. What you having? Coffee?
Yeah. They got coffee there.
Nice, baby. Got coffee machine as well.
Okay, see you later, baby.
All right, baby. Have a good one.
7 hours later.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนนาเชฟทอมกำลังจะมานะคะ มาทานข้าวที่บ้าน เราก็เลยต้องช่วยเชฟทอมทำกับข้าวนะคะ นี่ก็กำลังจะต้มมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเมนูที่สำคัญที่ขาดไม่ได้บ้านนี้คือสลัดมันฝรั่งนะคะ potato salad ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วเดี๋ยวก็จะเทลงหม้อค่ะ เทลงไปเลยเนาะ น้ำร้อนจักจักจักเลยค่ะ ปกติไม่ค่อยได้ทำอาหารฝรั่งเท่าไหร่นะคะฉัน
Just keep checking them when it's easier for a knife to go in.
Yeah, yeah.
Then
So that's done.
and the skin will start to peel off.
To peel off.
Yeah. And then drain the water out.
ใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้เวลานะคะประมาณ 15 นาทีนะจ๊ะกว่ามันฝรั่งจะสุกนะคะ แล้วทีนี้ไอเนื้อของมันน่ะนะผิวมันฝรั่งเนี่ยมันจะหลุดออกมานะคะเพื่อนๆจากนั้นแล้วเดี๋ยวฉันก็จะต้องเอาพักขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ให้เชฟทอมเขาผสมนะคะ พวกส่วนผสมของเขาต่อกับผักต่างๆอะนะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมาก เวลาเชฟทอมทำนะคะ แล้วก็จะต้องมีการต้มไข่ด้วยนะรู้สึกนะคะ ปกติแล้วที่เวลาเราไปไหนไปกินไหนก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ วันนี้เทปนี้เนี่ยจะบอกว่าเพื่อนที่มาในวันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะ ใครที่เป็น FC ก็คงจะจำกันได้นะคะ ว่าเชฟทอมเคยทำงานที่เรือนจำของอังกฤษเคยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือนจำแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วจ้านะจ๊ะแล้ว เรือนจำเนี่ยเป็นงานที่เครียดเพื่อนๆ ตอนที่ทำเรือนจำเนี่ยกลับบ้านทีไรนะคะ เขาก็ มีแต่ความเครียดนะคะ เพราะว่าอย่างว่าเนาะทำงานกับอยู่ในคุกอะเพื่อนๆตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยยังทำงานอยู่ในเรือนจำอยู่ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันสมัยตอนทำงานด้วยกันนะคะ ก็เลยชวนมากินข้าวแล้วเดี๋ยวภรรยาของเขาก็มาด้วยนะคะ เป็น คน British ดีกว่า เรียกว่า British ดีกว่า แต่ว่าพ่อแม่เขาเนี่ยมาจากอินเดียนะคะ มีคนนึงเขาคอมเมนต์ถามมาบอกว่าทำไมแชมเนี่ยถึง มีแฟนใหม่ที่เป็นคนงานก่อสร้างล่ะคะ อย่างนี้เขามีอนาคตหรอคะ ไม่หล่อด้วย แล้วเขาบอกว่ารันหล่อกว่าตั้งเยอะ เขาใช้ชื่อคำว่ายุโรปสุดเหวี่ยงอะนะ ซึ่ง ฉันไม่รู้นะว่าการที่เม้นแบบนี้นี่คือเจตนาดีหรือว่าเจตนาไม่ดีอะนะคะ ฉันก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ในยุโรปจริงๆอะนะ อย่างที่ตามชื่อที่คุณเขียนว่ายุโรปสุดเหวี่ยงอะ คุณก็น่าจะรู้ว่าในยุโรปเนี่ย อาชีพช่างก่อสร้างเนี่ย เป็นอาชีพที่ได้เงินดีนะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่าเชฟทอมเขาไม่ใช่ช่างก่อสร้างนะ ถ้าเป็น FC จริงๆอ่ะ คุณคงจะรู้ คุณจะคงไม่มาถามคำถามแบบนี้วกไปวนมาป่วนอะไรแบบเนี้ยนะ แล้ว ก็คือก่อนหน้าที่เขาจะทำตรงเนี้ยเขาไปที่ชำถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนี่ยนะ ก็ ทำเขามีความสามารถเพื่อนๆ คือเรายอมรับว่าผัวเราเก่ง มันไม่ใช่ทุกคนที่อายุเท่านี้ แล้วสามารถทำตู้ทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนี้นะคะ เคยเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำมาก่อน แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ทำงานให้กับ บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่ง ทำพวก จัดฉากนะคะ พวกเบื้องหลังนะคะ รายการทีวีนะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็คือ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีงานที่เรารับงานนอกด้วย แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็คือที่แพลนไว้นะคะ ที่ซื้อรถแวนที่มีรถแวนน่ะนะ ก็ไม่ได้ถูกๆนะ <laughs> เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนงานก่อสร้างรายได้น้อยนิดเหมือนตามที่คุณยุโรปสุดเหวี่ยงว่าเนี่ย คือเราคงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอน ใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะคะ ตัวฉันเองก็ไม่ได้ลำบาก ยากแค้นหญิงเองไม่ได้ลำบากนะคะ หญิงลำบากไปนู่นค่ะ หญิงคนนี้นะคะ ไม่ได้ลำบากนะคะ ก็ ชีวิตเราพอมีพอกินค่ะนะคะ แล้วก็จะซื้ออะไรก็ซื้อนะ แต่ว่าฉันจะบอกให้ว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งอวดนั่งโชว์นั่งฟุ่มเฟือย ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของคนอังกฤษ ที่จะมานั่งบ้าโชว์แบรนด์เนม คนอังกฤษเขาจะมองแค่เป็นว่าวัตถุเท่านั้น ต่อให้เขามีเงิน เขาก็จะเอาเงินไปกินไปเที่ยวซะมากกว่านะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่าอ่ะก่อนที่จะเข้าประเด็นเชฟทอมเนี่ยก็คือคนงานก่อสร้างที่นี่เนี่ยรายได้เขาไม่ถูกนะคะ นะนี่คือแค่คนงานก่อสร้างนะคะ ก็จะแบ่งออกไปอีก คุณเป็นกรรมกร labor เขาก็จะมีจ้างเป็นวัน แต่อย่างเชฟทอมเนี่ยเขาไม่ใช่ labor นะคะเพื่อนๆขา แล้วเขาก็ไม่ใช่คนงานก่อสร้างด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยฉันก็ไม่อยากจะเจาะลึกรายละเอียดเพราะว่าบางทีมันเรื่องของงานผัวก็งานผัวโซเชียลมีเดียเราไม่รู้ใครแม้งมาดูบ้างนะคะ บางทีมันเรื่องส่วนตัวของในครอบครัว เราก็ไม่อยากจะเอามาเมาส์มาโชว์มาบอกหรอกว่าเราได้เท่าไหร่ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า วันก่อน แฟนอีฉัน นะคะ บอกให้เราฟังว่า เขาหาได้ 250 ปอนด์ในวันนั้น คุณคิดดูดิ 250 เอา 45 คูณเข้าไป แค่วันหนึ่งได้เท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเขาทำโอทงโอทีด้วยเนี่ย วันที่ฉันถ่ายอยู่เนี่ย มันเป็นวันเสาร์นะคะเพื่อนๆค่ะ นะ แล้วกับการที่เขาอายุเท่านี้เองนะ ยังไม่ถึง 30 นะ แค่เพิ่ง26 26 27 แค่นี้แล้วหาได้เท่านี้ เราก็มองว่าเราก็happy แล้วนะ แล้วนอกเหนือจากนั้นกับการที่ทำไมถึงเลือกผัวไม่หล่อ ฉันไม่ได้มองคนหล่อนะคะเพื่อนๆ จะหล่อหรือไม่หล่อไอ้เรื่องเนี้ย มันเรื่องแล้วแต่คนสุดท้ายแล้วความหล่อ มันเยได้อย่างเดียว มันได้กับการเย แต่การใช้ชีวิตจริงอะ คนหล่อไม่สำคัญค่ะ คนดี คนที่รักเราจริงนะคะ อยู่ได้อยู่แล้วมีความสุขสำคัญสุด จริง ๆ แล้วอ่ะฉันไม่ได้อยากให้ใครต้องมานั่งโฟกัสเรื่องแบบว่า เออผัวหล่อผัวไม่หล่อผัวรวยผัวไม่รวยสุดท้ายแล้วมึงอยู่กับใครมึงมีความสุขมึงก็อยู่กับคนนั้น ชีวิตมึง ชีวิตกู ชีวิตของแต่ละท่านชีวิตของแต่ละคน ต่างคนต่างมีชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ ขออภัยที่ใช้คำหยาบแต่ว่า ฉันพูดเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนบางคนเขาก็คิดอีกอย่างเราก็ไม่รู้นะ บางคนบางท่านอะไรแบบนี้ความคิดคนเรามันต่างกันเพื่อนๆนะคะ ยังไงสุดท้ายแล้ว คุณเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดชีวิตคุณนะคะ ดิฉันกำหนดชีวิตดิฉันเอง ไม่ต้องมีใครมาบ่งมาบอกนะคะ อายุเท่านี้แล้ว ดิฉันเลือกทางเดินของชีวิตดิฉันเอง แล้วคุณก็ไม่ได้มานั่งเลี้ยงดิฉันนะคะ ใครที่จะมาแนะนำบอกว่าทำไมไม่มีผัวอย่างนั้นผัวอย่างนี้ รอดูกันไปค่ะนะคะ นะ รอดูกันไป นะคะ เรามีเท่านี้เรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุขแล้วนะคะ นะ อย่างที่เห็นนะคะ แชร์ประสบการณ์แชร์ความสุขให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนใครอยากดราม่าอะไรยังไงก็ นะคะ ตามแต่คุณอยากหาผัวหล่อคุณอยากหาผัวรวย ผัวเป็นนะคะ director
Baby,
อะไร baby
the towel, please.
ถ้าคุณหนู โอเคได้ ก็เป็นแบบนี้เรียกเมียให้เอาผ้าขนหนูไปให้แล้วดัดตัวตัวยันไม่เอาเก็บ นี่เราแบบว่า นะ เพื่อนๆจ๋า แล้วอาชีพก่อสร้างมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมันก็ไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆเงินก็ดีในอังกฤษเนี่ยงานช่างงาน skill อะไรทุกอย่างแม่งโคตรดีหมดเพื่อนๆเรารู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำนะคะบางท่านที่มองว่าอาชีพช่างนี่ต้อยต่ำแต่เรามองว่าไม่นะวันหนึ่งเดี๋ยวคุณรอดูสิเรามีบ้านเองถ้าเราทำบ้านขายขึ้นมาแล้วคุณเราอยากจะอัดคลิปพวกนี้ให้พวกคุณบางท่านที่มองแล้วดูถูกเราอะ ได้ดูกันนะคะวันหนึ่งนะคะ คือมันคืองานที่มันไม่ใช่ทุกคนทำได้คุณเก็ตปะ นะ แล้วการมีเมียไทยที่ ไม่ได้ขี้เกียจอยู่เบื้องหลังอะไรหลายๆอย่าง นะคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้คุณ FC ที่ติดตามฉันมาจริงๆอ่ะคงจะทราบนะคะว่า พวกเราสองคนผ่านอะไรมาเยอะไม่ได้อยู่ๆแล้วกินขี้ปี้ ปี้เยี่ยวใส่กันอะไรแบบนี้แล้วก็มาอยู่ด้วยกันไม่ใช่ค่ะ แค่นั้นย้อนกลับไปดูเทปเก่าได้นะคะ
Very thin.
Oh, no, <laughs> very good that thing.
1 hour later.
มากันแล้วค่ะได้ยินเสียงแล้ว ลูกเรานอน Hi, Daddy. We have a guest. นี่เป็น tandoori chicken นะคะเพื่อนๆเพื่อนเชฟทอมเขาหมักไว้นะคะ คือต่างคนต่างทำกันมา
Oh, he does.
Because he doesn't do anything at
Situation.
Be really good when you're taking them out to